ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าชีวิตของคนเราเองเนี่ยนะครับบัตรประชาชน เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ จะเป็นโค้ดติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้โค้ดตลอดชีวิตของเราเนี่ย4ตัวท้ายเนี่ยจะเป็นการบอกเรื่องราว ว่าเราจะมั่งมีสีสุขจะรวยจะจนหรือจะประสบผลสำเร็จเนี่ยเราจะมีทิศทางไปในลักษณะประมาณไหนเพื่อให้มันสอดคล้องนะกับดวงชะตาของเรา ก็คือทำให้ตามรหัสที่มีให้มาเนี่ยแล้วเราก็พัฒนาสิ่งไหนดีเราก็พัฒนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ให้รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีเราคอยแก้คอยระมัดระวังนะเอาล่ะก่อนที่เราจะรู้ว่าหมายเลข4ตัวท้ายของเราจะเป็นยังไงเราต้องเข้าใจ บริบทของเขาก่อนนะความหมายของตัวเลขเนี่ยคืออะไรบ้างนะเอาละนะก็เริ่มด้วยที่เลข0ความหมายของเลข0เนี่ยแปลว่าทำเยอะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องของการทำเนี่ยทำเยอะๆทำมากๆนะถึงจะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะเอาละต่อไปเลข1เป็นตัวแทนของความเจริญก้าวหน้าชื่อเสียงเลข1ก็เปรียบเสมือนดาวพระอาทิตย์เนาะ นะก็คือในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงความสง่างามความดูดีความองอาจนะเอาละต่อไปนะบริบทที่2ก็คือเลข2เลข2เนี่ยจะมีความหมายไปในเรื่องของเสน่ห์นะ หุ่นดีดูแลตัวเอง ผิวพรรณ อ่อนโยนน่ารักน่าเสน่หานี่คือเป็นตัวแทนของดาวจันทร์นะต่อไปเลข3แปลว่าความขยันขันแข็ง ความมุมานะเพียรพยายามนะการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคคือความหมายคือการทำด้วยตัวเองเยอะๆทำมากๆนะถึงจะประสบผลสำเร็จ4นะครับเป็นในเรื่องของบริวาร นะผู้ใต้บังคับบัญชา บุตรหลานผู้ที่คอยช่วยเหลือความรู้ความสามารถศักยภาพของเรานะอันนี้จะเป็นในเรื่องของเลข4นะครับต่อไปเลข5จะเป็นในเรื่องของความสำเร็จ ค้าขายนะครับธุรกิจการค้าความเจริญรุ่งเรืองนะความดีงามคุณธรรมลักษณะต่างๆจะเป็นในเรื่องของเลข5นะครับ ต่อไปดาวศุกร์ก็คือเรื่องของโภคทรัพย์นะครับเงินทอง มีความสุขมีความสุนทรียภาพความบันเทิงเริงใจนะครับเรื่องความยินดีต่างๆจะเป็นตัวแทนของความสุขนะต่อไปดาว7จะเป็นในเรื่องของโทษทุกข์ ความเหน็ดเหนื่อยความอึดความอดทน นะคือข้อดีคืออึดอดทนแต่ข้อเสียคือย้ำคิดย้ำทำแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะครับต่อไปเลข8จะเป็นในเรื่องของรวย เล่ห์เหลี่ยม นะไหวพริบปฏิภาณ ความฉลาดในเรื่องของการหาเงินในลักษณะต่างๆการเอาตัวรอดนะเลข8ก็เลยเป็นเลขที่รวยของประเทศจีนเนี่ยเลข8จะเขียนเป็น infinity เนาะนะเป็นเลข8ก็คือได้ไม่มีการสิ้นสุดนะครับได้เรื่อยๆนะอะไรประมาณนี้ส่วนเลข9เนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับสัตว์เร้นลับศาสนาความเชื่อวัตถุมงคลนะรวมทั้งสุขภาพนะอย่างนี้ด้วยนะครับเอาล่ะบริบทก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเชื่อมโยงยังไง กับ ตัวของเราเองนะเอาล่ะนะยกตัวอย่างเช่น
4 ตัวท้าย
ให้บัตรประชาชนของคุณนะครับเอาเป็นเลขสักเท่าไหร่2424ละกันนะสมมุติว่าเป็นเลข2424ตาม บัญญัติก็คือ1มีเสน่ห์2เลข4ก็คือบริวาร นะมีเสน่ห์บริวารมีเสน่ห์บริวารนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเวลาจะทำอะไรให้สนิทเนี่ยมันจะเกิดจากความรักความห่วงใยการเอาใจใส่การเทรนงานลูกน้องทำให้คนรอบข้างเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเราเขาจะได้ทุ่มเททำงานให้เราเต็มที่นี่คือบริบท โค้ดรหัสชีวิตของคุณอ่ะสมมติต่อไป คุณมีเลข7878ยกตัวอย่างนะ4ตัวท้ายนะเลข7เหน็ดเหนื่อย78คือรวยนั่นหมายถึงว่าคุณขยันและรวยคุณมีการคิดทำนู่นทำนี่แล้วคุณรวยการที่คุณเองเป็นคนตนีขี้เหนียว คุณคิดเยอะทำอะไรยังไงเนี่ยมีความรอบคอบเนี่ยจะทำให้คุณรวยเห็นไหมแล้วคุณมีเลข7 2ดวงนั่นหมายถึงว่าความรวยของคุณมาจากความเหน็ดเหนื่อยแต่ทำให้ได้เงินเห็นไหม
เอาล่ะนะบางคนเนี่ยได้เลขกลุ่มมังกรเช่น 2 8 9 7อย่างนี้แล้วกันนะ เป็นยังไงนะก็2ก็แปลว่าเสน่ห์8ก็แปลว่ารวย เสน่ห์ทำให้ตัวเองรวยนะไอ้คำว่าเสน่ห์เนี่ยหมายถึงการ take care ดูแลใจใส่หรือทำให้คนอื่นประทับใจในลักษณะต่างๆยังไงก็ได้ทำให้เรารวยเห็นไหม ทีนี้2 8 9 9แปลว่าอะไร9แปลว่าเทคโนโลยีเรื่องของสุขภาพด้วยนะเทคโนโลยีสุขภาพก็อาจจะเกี่ยวกันในเรื่องของการบริการประทับใจเกี่ยวเรื่องของสุขอนามัยบางคนก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ การรักษาสุขภาพนี่อย่างนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งนะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ take care ดูแลใจใส่เกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับลักษณะต่างๆเนี่ยออกได้หมดเลยแล้วจบด้วย7 7คืออะไร7คือความเหน็ดเหนื่อยก็คือเวลาคุณทำอะไรเนี่ยนะครับคุณต้องทำด้วยความอึดอดทนมุมานะเพียรพยายามไม่ย่อท้อในสิ่งที่คุณทำเห็นไหมคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานสายงานเนี่ยเราก็จะดู4ตัวท้ายตรงเนี้ยเป็นการบอกโค้ชชีวิตของเราว่าการดำเนินไปของเราเนี่ยเป็นยังไงไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมี ดาวดีดาวมงคลดาวอะไร ที่เป็นตัวเลขเนี่ยในบัตรประชาชนของคุณเป็นแค่เพียงรหัสที่จะทำให้เราเองเนี่ยจะประสบผลสำเร็จเราต้องเชื่อมโยงไปในลักษณะประมาณนั้นนะอ่ะเอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างเช่น5 6นะ8 6อ่ะดูนะ5 6 8 6ยกตัวอย่างอ่ะอย่างเลข5เนี่ยแปลว่าค้าขายเอาความหมายก่อนนะ เลข6แปลว่าความสุข ขายความสุข คำว่าความสุขเนี่ยก็คือขายในลักษณะของสิ่งที่เขาพึงพอใจสิ่งที่เขาปรารถนาเช่นขายของเครื่องเพชร ทองหรือขายสิ่งที่มีความจำเป็นต่อปัจจัย4ของเขาในลักษณะที่สร้างความพึงพอใจให้เขานะอันนี้จุดที่1นะ แล้วก็6 8ล่ะ นะ อย่างเลข6เนี่ยเป็นเรื่องของความสุข8แปลว่ารวยนะการที่คุณเราหาของหาผลิตภัณฑ์หาสินค้าบริการอะไรก็แล้วแต่ทำการค้าขายอะไรก็แล้วแต่เน้นที่ความพึงพอใจของลูกค้านะ เน้นที่ความสะดวกสบายของคู่ค้าก็จะนำมาเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตานะอย่างรหัสเราเนี่ยมีเลข6ถึง2ดวงนั่นหมายถึงว่าคุณต้องเน้นตามใจแล้วก็เน้นเรื่องของความสุขนะความสะดวกสบายในลักษณะต่างๆเนี่ยก็เป็นโค้ชชีวิตที่จะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆนะอ่ะบางคนเนี่ยได้เลขแบบโทษทุกข์อ่ะแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างเช่น เลข2กับเลข7เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่โทษทุกข์นะครับเป็นคู่ไม่ดีเป็นคู่ที่ ผิดพลาดนะฮะผิดหวังอ่ะแล้วก็อาจจะมีเลขแรงๆอ่ะอย่างเลข3เข้ามานะเลข3เลข7นะอ่ะมี1ด้วยอ่ะเอาเป็นเลขอย่างนี้เลย2 7 3 1คือถ้าดูตาม หลักเลขศาสตร์เนี่ยเขาเรียกเป็นเลขอาภัพอับจนคือแบบว่าหาดีไม่ได้เลยนะอ่ะเรามาถอดความหมาย นะครับเลข2ก็คือเสน่ห์ นะครับเลข7ก็คือเหน็ดเหนื่อยนั่นหมายถึงเวลาคุณจะทำอะไรคุณต้องทำนานๆเวลาคุณจะ take care ดูแลใจใส่ใครหรือมีเป้าหมายอะไรเนี่ยคุณจะต้องทำงานคุณก็รู้ตัวแล้วเนี่ยว่าคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันฉาบฉวยถ้าไม่ได้ใจเขาเนี่ยคุณก็ยังถูกแบบว่ามองเป็นล้างท้ายอยู่ดีๆเห็นไหมแต่พอเรารู้ดวงใช่ไหมเราก็ต้องทำนะให้มันแบบว่าอย่างยาวนานต่อเนื่องสม่ำเสมอนะแล้วเลข7กับเลข3เลข3แปลว่าอะไรทำด้วยตัวเองขยัน นะคุณทำตรงเนี้ยคุณเองคิดเองทำเองคุณไม่ต้องหวังพึ่งพาอาศัยใครนะเพราะว่าไปขอความช่วยเหลือใครมันก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วคุณก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีศักยภาพเก่งเก่งรอบด้านนะมันถึงจะสามารถฉุดชีวิตให้คุณเจริญก้าวหน้าเลขหนึ่งคืออะไรเลขหนึ่งคือเจริญก้าวหน้า นะครับนั่นหมายถึงโอเค คุณจะต้องมีเสน่ห์นะดูแลใจใส่แบบอย่างยาวนานแบบดาวพระเสาร์และทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตเห็นไหม เนี่ยแหละก็จะเป็นอ่านลักษณะประมาณนี้นะครับนะคุณก็ลองเอาไปดูนะว่าวิถีชีวิตของเราเองเนี่ย4ตัวท้ายบัตรประชาชนของเราเองเนี่ยนะครับจะพัฒนาไปในทิศทางไหนทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุ 9 ฮินดูทารอทสวัสดีครับ